ค่ะหลายคนถามนะคะว่าลดพุงลดหน้าท้องเนี่ยทำยังไงลดได้เยอะมากเลย เดี๋ยวบอกก่อนว่าตอนแรกอะที่ว่าลดน้ำหนักช่วงแรก ๆ ก็จะไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย แต่เมื่อน้ำหนักตัวผ่านไปเยอะน้ำหนักตัวลดลงเยอะขึ้นเรื่อยๆอะโดยส่วนตัวนะก็รู้สึกว่ากลัวตัวเองจะไม่ firm กลัวแบบผิวมันจะเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปดูท่าออกกำลังกาย ซึ่งจากคลิปที่แล้วใช่ไหมก็จะออกท่าที่2ท่าที่4ท่าที่5ออกเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ ท่าอื่นๆด้วยนะที่มันง่ายๆอ่ะนะ <laughs> ประมาณ 20-30 นาทีต่อวันนะคะ แล้วก็จะไม่ออกอะไรที่มันยากหรือที่ทำให้แบบเหงื่อออกเหมือนอาบน้ำอย่างเงี้ยไม่เอาเพราะว่า โดยส่วนตัวนะไม่ใช่สายออกกำลังกายหรือว่าชอบทำอะไรให้ตัวเองเหงื่อออกหรือลำบากอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยจะออกง่ายๆนะคะ แล้วก็เนี่ยซื้อเสื่อโยคะมาก็ว่าเดี๋ยวกันการบาดเจ็บเพราะ ท่าที่ชอบทำคือท่า plank concept ก็คือมันง่ายดี <laughs> โอเคนะคะ อธิบายในคลิปนี้เลยนะ
Check this. Come check this.